สวัสดีจ้า มากินข้าวกับแกงเห็ดผึ้งหวานจ้า กับตำหลวงพระบาง ตำให้ลูกไส้ลูกไส้อันว่าคันแม่นอัน เล่าเบิ่งใน YouTube คันแม่นเห็นอัน อัน มีซีฟู้ดมีหยังสิเราก็กินแต่ซีฟู้ดอยากเลยจัดการจัดให้เรา มาจ้ามามาเด้อ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มีฮอดลูกโดด ลูกโดดบักพริกไม่กินเฮานั่นน่ะบ่เผ็ดดอก เดี๋ยวแม่ตักแบ่งกัน ยำปุดปุดแซ่บแซ่บพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อจ้าเด้อ ใบไม้ก็เริ่มร่วงเปลี่ยนสี ขนาดมันนั่งตากแดดยังได้ใส่เสื้อแขนยาวจ้า เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปวิดีโออันไปเก็บเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้าเด้อ บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ อันลูกชายเราไปปั่นจักรยาน เราเลยไปเห็น เราเอาหนังสือเห็ดไปนำจ้าเราไปปั่นจักรยานเล่นเราเอาหนังสือเห็ดไปนำ เราเลยเอากลับมา ไปเห็นกับไปเห็นตอนมันว่ายเบิดแล้วล่ะจ้า ดินแห้งเบิดแล้ว ก็เลยมาบอกแม่ ก็เลยพากันไปหาสองมื้อแล้ว ได้มาหน่อยๆ ได้มาพอแกงจ้ะ พอได้แกงใส่หน้าหนาวนี่ล่ะ ปีหน้าฮู้หม้องมันแล้วจั่งไปใหม่จ้ะ กินแน่ล่ะ ซิมแน่อัน กินให้เบิดเด้อตำปลาหมึก บังคับลูกพร้อมได้จ้ากิน <laughs> อืมแซ่บแกงเห็ด เผ็ดบ่
เป็น
เบิดแล้ว
แม่ของที่เรากิน
ไม่เริ่มกินข้าวมันไก่ได้อมื้อแลง ข้าวเจ้ายังเด้ ปิดติ๊บข้าวไว้ ข้าวเบิด ผู้พาไปเก็บกินหลายๆเห็ดนะ ผู้ปลูกผักก็สิกินผักหลายๆ <laughs> เผ็ดแล้ว คลิปนี้ Jeab ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ บ่อิ่มง่ายดอกจ้า แซ่บเห็ดผึ้งหวานแกงเห็ดผึ้งหวานไหมจ้า แซ่บแห้งนั่งสดกินเล่นผุนละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อ Jeab แม่บ้านเชฟฟิลด์ Jeab ไลฟ์สไตล์จ้า นำเสนอทุก ทุกสิ่งทุกอย่างจ้าเทิงกินเทิงเที่ยวเทิงหา ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ